แค่ขอเอ็มทำไมพี่ไม้ถึงพาผมมาลึกขนาดนี้อ่ะ
เออตามมาเถอะนะตรงนี้มันมี เยอะด้วย
เฮ้ยมันมันลึกแล้วนะผมเริ่มหลงแล้วนะพี่ไม้
เอ้ยพี่จำทางออกได้เดี๋ยวพาออกไปไม่ต้องห่วงตรงนี้แหละถึงละตรงนั้นน่ะเห็นเปล่านั่นนะเดินไปดูเดินไปดู
โอ้ยมาตั้งไกลเหนื่อยก็เหนื่อย นี่สินะพี่ไม้ อืม เอ็มของฉันอยู่นี่สินะ เอ๊ะไม่เห็นเลยพี่ไม้ อืม อะไร พี่ไม้หายไปใส่อะ อยู่ใส่นี่ เอ เอโต กูโดนแกล้งอีกแล้วรู้อย่างนี้ซื้อที่ร้านเบานี่ช็อปซะดีกว่า
ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะเพราะผม dislike forty นะฮะ วันนี้นะก็จะมานะสอนตั้งค่าระบบเนี่ยนะสำหรับมือใหม่พอพูดถึงการตั้งค่าตั้งค่าเกมต่างๆนะมีผลต่อการเล่นด้วยนะไม่ว่าจะเป็นการเพิ่ม shortcut นะการปิดเอฟเฟกต์ผู้เล่น นะการเพิ่มปุ่ม dash นะหรือว่า เอ่อการเอ่อปุ่มการวิ่งเร็วอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะซึ่งถ้าเรามองดูดีๆเนี่ยมันจะมีความสำคัญอยู่อย่างหนึ่งนะสำหรับคนที่มือถือยังสเปคยังไม่เท่าไหร่เงี้ยนะเราก็สามารถปิดเอฟเฟกต์พวกนี้นะเพื่อประหยัดทรัพยากรในมือถือได้เพื่อให้เล่นได้ลื่นขึ้นนะหรือว่าจะเป็นการเปลี่ยน shortcut อะไรต่างๆนะฮะสลับ shortcut นะฮะการเพิ่มช่อง shortcut อะไรต่างๆนี้นะซึ่งวันนี้ หลักๆเลยนะตั้งแต่คลิปที่แล้วนะเป็นคลิปสำหรับมือใหม่เนาะที่ผมได้ทำลงไปนะใครยังไม่ไม่ได้ดูก็ไปดูได้นะฮะ แล้วก็มาเอ่อคำถามส่วนใหญ่เนี่ยที่เจอนะฮะจะเป็นพวกการตั้งค่าต่างๆผมก็เลยหยิบยกเอาการตั้งค่าทั้งหมดที่มันจำเป็นจริงๆเนี่ยนะฮะมาพูดในคลิปนี้เลยแล้วก็ตอนท้ายก็จะมีการตอบคำถามอยู่นิดหน่อยนะคำถามที่ น่าตอบเนาะอะไรประมาณนั้นนะฮะ สำหรับคำถามบางคำถามเนี่ยอาจจะเป็นคำถามเชิงลึกซึ่งผมเองก็คงจะพูดในคลิปนี้ไม่ได้ไม่งั้นคลิปมันคงจะยาวเป็นชั่วโมงชั่วโมงนะฮะก็ต้องขออภัยด้วยเนาะก็จะพยายามนะจัดแจงนะแล้วก็อธิบายในส่วนของต่างๆที่มันเป็นระบบเชิงลึกหรือว่าต้องใช้ข้อมูลเยอะๆเนี่ย ทีหลังนะฮะ โอเคมาว่าถึงการตั้งค่านะฮะมีความสำคัญอย่างยิ่งนะฮะไม่ว่าจะเป็นการใช้ skill หรืออะไรเองซึ่งมือใหม่เองเนี่ยก็อาจจะยังไม่รู้นะเกี่ยวกับการตั้งค่าต่างๆเนาะ โอเคมาดูที่การตั้งค่าอันแรกเลยคือ shortcut shortcut คืออะไร shortcut ก็คือปุ่มพวกนี้นะฮะที่เราใช้กันอยู่เนี่ยเนี่ยไอ้พวกนี้แหละ นะฮะ คือ shortcut อ่ะ มันจะมีการตั้งค่าเพิ่มปุ่มให้เป็นหกปุ่มเนาะตอนแรกถ้าทุกคนเล่นมาเนี่ยมันจะมีอยู่สี่ใช่ไหมมันก็จะมีการตั้งค่านะฮะ เกี่ยวกับระบบ shortcut ต่างๆนะ โอเคสำหรับคนที่อยากตั้งค่า shortcut ที่มันมีหกช่องนะฮะให้ทำการเข้าไปที่การตั้งค่าระบบนะแล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะฮะจะเห็นปุ่มขยาย shortcut นะฮะซึ่งก็กดไปจึงหนึ่งนะให้มัน เอ่ออะไรนะขยาย short shortcut เป็นหกช่อง นะแล้วการสมมุติว่า skill เรามันเยอะเกินไปนะเราอยากใช้เยอะๆอะไรอย่างเงี้ย นะฮะก็ให้มาที่ shortcut เนาะมันจะมีตั้งค่าตรงส่วนนี้นะฮะ เอ่อเปลี่ยนเปลี่ยนการเนี่ยเปลี่ยนเอ่อการเซตอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันก็จะเป็นการเปลี่ยนไปเซตสอง นะฮะเซตเซต shortcut สองนะถ้าเรากดเนี่ย ปึ๊บไปมันจะเป็นอย่างนี้นะฮะมันก็จะทำการเปลี่ยนไปหน้าสองแต่เพราะ มันเป็นอย่างนี้เราหน้าสองเราก็ต้องมีปุ่มที่เปลี่ยนเป็น เอ่อ shortcut หนึ่งด้วยประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะไอ้นี่ให้ดูนะ ถ้าเกิดเราเข้าไปที่ shortcut นะฮะจะเห็นได้ว่ามันมีสามเซตอยู่ตรงนี้เห็นไหมฮะ นะการเปลี่ยนเนี่ยมาเอ่อเซตสองมันก็จะมาหน้านี้เพราะฉะนั้นในหน้านี้เราต้อง ตั้งค่า shortcut ให้มันมีปุ่มกลับไปด้วยนะเพื่อที่ว่าเราจะได้ไปหน้าแรกได้นะฮะ ก็ให้เปลี่ยน shortcut เรามาที่หนึ่งนี้ มันก็จะทำการเปลี่ยนมาหน้าแรกอันนี้ก็ น่าจะรู้กันหลายคนแล้วนะแต่บางคนยังไม่รู้ก็เอาไปใช้ได้นะฮะเอาไปใช้ได้เพราะพูดถึงหลังๆเนี่ยอย่างยกตัวอย่างอย่างสายคาตานะเลยเนี่ย มัน skill ต้องกดดิบมันเยอะฮะใช้ combo ไม่ค่อยได้สายนี้นะฮะอันตรายนะอะไรประมาณนั้นเนาะต่อไปนะฮะเป็น auto item อันนี้รู้น่าจะรู้กันแหละเข้าเกมก็รู้ auto item นะมีวิธีการเข้าคือเข้าไปที่ตั้งค่า นะฮะแล้วก็มันจะมีระบบ auto item อยู่ตรงนี้หรือกดที่เลเวลเราหรือชื่อเราข้างบนนะเห็นไหมฮะ กดปุ๊บนะฮะก็จะมีการให้เลือกยาอะไรพวกนี้ auto item คือ เมื่อ เอช พี นะฮะเรา ลดตามจำนวนที่เราตั้งค่าไว้เนี่ยมันก็จะบอกจำนวน เอช พี สมมติว่าผมเอา สามพัน อย่างนี้ใช่ไหมมันก็จะทำการใช้นะฮะยาที่เราเลือกเอาไว้ นี่ นะฮะ เราเลือกอันไหนมันก็จะใช้อันนั้นเนาะซึ่งมันจะใช้ได้อีกเมื่อ cooldown ของยานะนะฮะมันหมดแล้วก็ซึ่งซึ่งถ้าเกิดเราใช้ไปครั้งหนึ่งเนี่ยมันก็จะมี cooldown สิบวินะแต่สำหรับใครที่แบบอยากกดกินยาเองก็ทำได้เหมือนกันนะก็เข้าหน้า shortcut เหมือนเดิมนะฮะแล้วก็มานี่แล้วก็กด item นี่ฮะลอง เพื่อนๆลองหาดูนะฮะว่ามันมันมีอะไรอีกหลายอย่างเลยนะฮะสำหรับการที่จะเอามาใส่ shortcut ได้ นะฮะมีเยอะนะมีเยอะ สำหรับเพื่อนๆนะฮะสาย เขาเรียกสายสังคมนะฮะต้องการอีโมจิให้มันขึ้นมาเนาะแน่นอนว่าการตั้งค่านี้ก็มีเหมือนกันนะฮะ ก็เข้ามาที่นะฮะการตั้งค่าเนาะแชทแล้วก็มันจะมีแถบอีโมจิอยู่ข้างล่างอยู่ไหนวะนี่นะฮะก็เปิดไว้นะฮะ แล้วก็การที่จะดึงเอาอีโมจิต่างๆมาใช้นะฮะก็มาที่ Community นะมุมขวาล่างนะฮะกดเข้าไป แล้วมันก็จะมีคำว่า emotion เนี่ยนะฮะเราก็สามารถเลือกรายการโปรดนะฮะแล้วก็ติ๊กติ๊กเอาอย่างนี้ดีใจเอาอันนี้มันจะใส่ได้สิบอันนะฮะเมื่อเราเลือกเสร็จแล้วตั้งค่าสำเร็จนะฮะแล้วก็ที่เราเลือกไว้ก็จะมาอยู่ตรงนี้นะฮะซึ่งเพื่อนๆก็ไปลองทำกันดูได้นะลองไปกดดูว่าอันไหนเนี่ยมัน มันน่ากดน่าใช้อะไรอย่างนี้นะฮะก็ว่ากันไปโอเคต่อไปนะฮะก็เป็นตั้งค่าระบบนะมีอะไรบ้างนะฮะอันดับแรกเลยเพื่อนๆจะสงสัยมากเกี่ยวกับอันนี้นะฮะสำหรับมือใหม่เลยนะ เนี่ยมันเดินสักพักแล้วมันก็วิ่ง นะฮะ มันเดินสักพักแล้วมันก็วิ่ง นะมันอยู่ตรงนี้ฮะ มันอยู่ตรงคำว่า dash นะอยู่ตรงตั้งค่าระบบเนี่ยนะฮะเพื่อนๆถ้าเกิดเล่นใหม่น่าจะยังไม่ได้เปิดนะฮะก็ให้เข้ามาเปิดไว้นะฮะอันที่สามเนาะของหัวข้อตั้งค่าระบบนะฮะ โอเค อันต่อไปประเภท screenshot เนี่ยสำหรับเพื่อนๆที่ชอบถ่ายรูปนะฮะ แล้วไม่อยากให้มันมี เขาเรียกว่าไม่อยากให้มันมีตัวหนังสือมีอะไรมาขวางหน้าจอนะฮะ ก็ให้ปรับเป็น A เนาะ แล้วก็การ ถ่ายรูปเนี่ยแน่นอนว่าก็ต้องกลับไปตั้งค่าที่ shortcut นะฮะ เลือกนะฮะ แล้วก็มาข้างล่างนะ มันจะมี screenshot อยู่ตรงนี้นะฮะ เลือกมานะฮะ มันก็กดถ่ายรูปปุ๊บเข้าไป มันก็จะไปอยู่ในไฟล์นะ ในตัวเครื่องของเรานะ ในอัลบั้มรูปนั่นเองนะฮะ อันนี้ก็เป็น เอาไว้ถ่ายรูปนะ เอาไว้ถ่ายรูปนะ ซึ่งเกมนี้ก็เป็น map สวยๆ ตัวละครน่ารักน่ารักอะไรเงี้ยนะฮะ ก็ถ่ายรูปกันสนุกสนานกันไปก็ว่ากันไปนะฮะ ตั้งค่าระบบที่สำคัญต่อไปนะฮะประเภท screenshot ไปแล้วนะฮะ เลื่อนหน้าจอความไวเลื่อนข้าง อันนี้ไม่พูดถึงนะฮะ โฟกัส เอ่อ การแตะที่ character ตัวอื่นนี่ค่อนข้างสำคัญเวลาสู้บอส เวลาแบบมันชุลมุนนะ จะแตะตัวบอสอะพอลูกบอสมันเรียกลูกน้องมาปุ๊บ โอ้โห แตะโดนเพื่อนอะไรเงี้ย ก็พลาดกันบ่อยนะ ตรงนี้นะฮะ ก็ให้มาตั้งค่าเลยนะ ปิดเมื่อต่อสู้เนี่ย เมื่อเราเข้าเข้าทำการต่อสู้นะฮะ ให้เราปิดเลยนะ ให้เราปิดเลย อ้าว ถ้าเกิดมีคำถามว่าแล้วเวลาเพื่อนตาย เราจะชุบมันยังไง เราแตะตัวมันไม่ได้ ให้กดที่ปุ่ม action ค้างไว้ นะฮะ ข้างล่างก็จะมีรายชื่อของคนที่อยู่แถวนั้นอ่ะ เราก็กดไป action นะฮะ มันก็จะมีอะไรปกติเลยนะ ก็จะเนี่ยใช้ เอ็ม พี เพื่อ ชุบชีวิตอะไรก็ว่ากันไปนะ มันจะมีอะไรปกติเหมือนเดิมเลยนะ แต่มันจะยากหน่อย แต่เพื่อนเราก็คงไม่ไปเที่ยวตายบ่อยๆนะฮะ ก็ปิดไว้จะดีกว่านะ เพราะผมรู้สึกว่าตอนผมเล่นเนี่ย เวลาเปิดเนี่ย กดยากมากๆเลยนะฮะ เป็นอะไรที่น่า หงุดหงิดมากๆนะฮะ โอเคนะฮะ ตั้งค่าต่อไปค่อนข้างจะมีคำถามเข้ามาเยอะนะฮะ ก็คือว่าไอ้ปุ่มหลบกับไอ้ปุ่มไอ้เนี่ยข้างล่างนะฮะ มันเอาขึ้นมายังไงนะ ปุ่มหลบกับปุ่มการ์ดนะ ก็ให้เรามาที่ตั้งค่าระบบแล้วก็อันรองสุดท้ายนะฮะ เปลี่ยนให้มันเป็นคู่มือ A ทั้งคู่เลยนะฮะ ตรงกลางเนี่ยนะ นะฮะ แล้วก็ปัจจัยที่จะทำให้ปุ่มมันขึ้นมานะฮะ ก็จะประมาณนี้นะ คือบางคนใส่โล่นะฮะ บางคนใส่โล่มันก็จะมีปุ่มการ์ดขึ้นมา เนี่ยผมใส่โล่ก่อนนะ ตรงนี้ผมมีทั้งสองอันเลยนะฮะ มีทั้งสองอันเลยนะ ก็ผมจะอธิบายง่ายๆกันแล้วกันนะฮะ คือในส่วนของการ์ดเนี่ยมันจะเพิ่มให้กับเอ่อโล่ การใส่โล่นะฮะ การใส่เกราะต่างๆ ส่วน dash เนี่ย มันจะเป็นสายว่องไวนะฮะ ก็หนึ่งเลยคือเป็นเกราะเบานะ เป็นเกราะเบาซึ่งสามารถทำได้ร้าน blacksmith นะฮะ ผมก็พูดในไปในคลิปสำหรับมือใหม่คลิปที่แล้วแล้วเนาะ นะ ก็ไปดูกันได้นะฮะ แล้วก็ คือมันก็มีอีกหลายปัจจัยนะที่ว่าจะเพิ่มนะอะไรต่างๆเหล่านี้นะแต่ผมยังไม่พูดเจาะลึกไปก็แล้วกันนะมันจะยาวไปเนาะก็ประมาณนี้นะก็ง่ายๆเลยนะเกราะเบานะมันก็จะเพิ่มไอ้นี่ให้นะเพิ่มแดดให้นะเกราะหนักมันก็จะเพิ่มโล่ให้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็ต้องมีพวกของสวมใส่ที่มันกาดได้นะฮะไม่ว่าจะเป็นหอกดาบใหญ่โล่อะไรนู่นนี่นั่นที่มันมันกาดได้ซึ่งส่วนใหญ่ก็กาดได้หมดเลยนะฮะยกเว้นอาวุธระยะไกลมันกาดไม่ได้นะฮะประมาณนั้นโอเคนะต่อไปมาดูตั้งค่ากราฟิกนะซึ่งตรงนี้ก็จะช่วยประหยัดทรัพยากรอะไรต่างๆได้เยอะนะอันแรกเลยก็คือการปิดผู้เล่นอื่น นะตรงนี้นะอย่างที่ผมเห็นผู้คนในเมืองมากมายแต่ถ้าผมปิดคนอื่นไปก็คือ เกมจะเอาออกหมดเลยนะเขาอยู่ตรงนั้นแหละแต่เราจะไม่เห็นนะแต่ก็พูดคุยกันได้ช่องแชทเหมือนเดิมปกตินะฮะ โอเคต่อไป สำหรับคนที่แบบ เออเวลาตีมอนแล้ว damage มันขึ้นตัวใหญ่นะตรงนี้ปรับได้นะอันนี้อันนี้ฝากไปแล้วกันเนาะปรับได้นะฮะปรับสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือตัวนิดเดียวนะฮะก็ทำให้จอสะอาดขึ้นนะผมชอบปรับให้มันเล็กๆนะฮะ เอฟเฟกต์ผู้เล่นอื่นอันนี้ผมต้องบอกก่อนนะฮะสำหรับคนที่ไปลงบอสไปฟาร์มไปอะไรต่างๆเนี่ยนะเราสามารถปิดเอฟเฟกต์หรือว่าปิด skill อ่ะการแสดงผลของ skill ของคนอื่นได้ตรงนี้นะฮะบางคนเล่นแล้วแสบตา <laughs> ผมเองก็เป็นเป็นบางครั้งนะฮะ แล้วก็บางคนก็แบบ มัน lag อะนะฮะใช้ skill เยอะแล้วมัน lag เราสามารถปิดได้เลยนะปิดได้หมดเลยเนี่ยไม่แสดงไม่แสดงทั้งหมดแสดงทั้งหมดก็ได้นะฮะ ในกรณีที่แสดงทั้งหมดเนี่ยถ้าเกิดเราไปปิดคนข้างบนนะฮะมันก็จะไม่แสดงอะไรแล้วนะฮะแต่มันจะได้ยินเสียง <laughs> นะก็ให้ปิดไว้สำหรับคนที่ไม่อยากจะเห็น skill อะไรของเพื่อนเลยในปาร์ตี้เลยก็ปิดนะปิดไว้ไม่แสดงเลยนะฮะสำหรับคนที่จะให้แค่สมาชิกปาร์ตี้นะฮะเพื่อเพิ่มแบบความเร้าใจในการเล่นก็กดเลือกอันนี้ไปนะเอฟเฟกต์ของผู้เล่นคนอื่น นะ โอเคนะฮะเมื่อเลื่อนมาข้างล่างสุดเราก็จะเห็นอันนี้นะซึ่งอันนี้ผมอยากจะแนะนำให้ให้เอาไปใช้กันนะให้เอาไปใช้กันอันนี้นะฮะก็ปรับเป็นคุณภาพสูงไปนะแล้วตรงนี้นะฮะ ก็ปรับประมาณนี้แล้วกันนะมันคืออะไรเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะมันเป็นการเขาเรียกว่าอะไรอะเวลาเราตีบอสตีมอนเนี่ยมันจะถ้าเกิดมันใช้ skill เนี่ยมันจะมีวงใช่ไหมฮะ มีวงขึ้นมาซึ่งบางทีเนี่ยดูโคตรลำบากเลยเพราะสีพื้นมันเข้าอ่ะมันกลืนอ่ะนะฮะเพราะฉะนั้นการทำแบบนี้มันจะได้รูปแบบประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะตีมอนให้ดูแล้วกัน อันนี้อันนี้ไม่ได้ตัวเล็กไม่มี skill นี่ตัวใหญ่ โอเค อ่าเนี่ยเห็นไหมมันจะมีขอบอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็ข้างในก็จะเป็นวงแบบ จางๆนิดนึงนะฮะก็ให้ตั้งค่าตามตามนี้เนาะ กราฟิกนะฮะลงมาข้างล่างเนี่ยนะฮะอันรองสุดท้ายเนี่ยนะฮะก็ให้ประมาณนี้แล้วกันส่วนเพื่อนๆอยากจะ ให้มันชัดขึ้นอะไรขึ้นก็ลองตั้งค่าดูว่าอันไหนมันเป็นอันไหนนะฮะก็ประมาณนี้นะจะจะช่วยเพื่อนๆเนี่ยนะเห็น skill ได้ดีขึ้นนั่นเองนะฮะอันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะที่ว่า ช่วยให้เราเล่นได้สะดวกมากขึ้นนะฮะโอเคนะฮะก็มาว่ากันถึงเอ่อการ trap บอสการ trap บอสคืออะไรการ trap บอสคือการทำลายชิ้นส่วนนะฮะซึ่งมันมีข้อดียังไงหนึ่งเลยนะฮะหนึ่งเลยก็คือว่าการ trap เอ่อบอสเนี่ยถ้าเกิดมันแตกนะการกดรัวๆนะแล้วก็ชิ้นส่วนมันแตกหนึ่งเลยเราได้ อี เอ็กซ์ พี เพิ่มนะซึ่งการการจะทำลายชิ้นส่วนบอสได้เนี่ยนะมันไม่ไม่สามารถเกิดขึ้นได้กับมอนเล็กนะฮะมินิบอสหรือว่าบอสบางตัวก็ไม่มีเหมือนกันนะบอสเลเวลต่ำๆเนาะไม่รู้เลเวลสูงมีป่ะที่มันไม่มี นะ แล้วก็การ trap เนี่ยนะมันจะเอ่อเกี่ยวโยงไปถึงตรงนี้ด้วยนะฮะ คือเกมเนี่ยมันจะมีระบบอันนี้นะฮะ การ trap เนี่ยการทำลายชิ้นส่วนเนี่ยเพื่อเพิ่มอัตราการเอ่อ การ drop นะเมื่อทำลายชิ้นส่วนอะไรเงี้ยมันก็จะมีการเพิ่มอัตราการ drop ให้เรานะสำหรับของชิ้นนั้นๆนะกับอีกอันนึงนะ จะไม่ได้ถ้าเราไม่ทำลายชิ้นส่วน ก็คือว่าจะไม่ได้เลยถ้าเราไม่ trap มันให้แตกนะเพราะฉะนั้นในกรณีเนี้ย วิธีการที่จะ trap บอสได้นะสำหรับบอสตัวนี้นะมันก็จะบอกในข้อมูลนะครับว่าเป็นธาตุอะไรมีเลือดเท่าไหร่ อี พี เท่าไหร่นะข้อมูลเอ่อ drop item นะ item ทั้งหมดมีหกชนิดนะส่วนที่ทำลายได้มีหนึ่งตำแหน่งนะมีหนึ่งตำแหน่ง ซึ่งเราก็เข้าไปสู้นะ ผมต้องบอกว่าการ trap บอสเนี่ยวิธีที่จะทำให้ปุ่ม trap มันขึ้นมานะก็คือทำให้บอสเนี่ยเกิดสถานะนะหยุดเอ่อการพังงะนะการล้มคว่ำนะการ stun การมึนอะไรต่างๆนะยกตัวอย่างอย่างอันนี้ปึ๊บอ่า trap ไปนะ แอบจนมันแตกนี่คือจบแล้วสำเร็จแล้วไม่มีอะไรแล้วฮะแค่นี้แหละนะแค่นี้แหละ อะไรประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวผมหนีก่อนนะนี่เห็นไหมดูการตั้งค่าแบบลายเส้นเห็นได้ชัดขึ้นนะสบายใจ คือบางคนมันก็ไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ยบางคนมันก็ไม่เห็นนะเอ้ยบอสใช้ skill เมื่อไหร่วะไม่รู้เรื่องเลยนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็เกี่ยวข้องกับการ lag การอะไรด้วยนะต้องระวังด้วยนะฮะ โอเคนะมีคำถามที่ผมพบบ่อยมากเลยนะสำหรับคำถามต่อไปเนี้ยนะก็คือว่า ค่า haste คืออะไร ค่า haste ผมต้องบอกว่า status ต่างๆ เกมนี้มี status ค่อนข้างที่จะเยอะนะแล้วก็มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรเอฟเฟกต่างๆนะฮะ attack ก็คือการโจมตีกายภาพ เอ็ม attack นะก็คือการโจมตีเวทอะไรก็ว่ากันไปทำลายการป้องกันก็คือการทำลายการป้องกันนะทำลายเกราะของบอสนะเจาะเกราะก็คือการเจาะเกราะนะเจาะเข้าเกราะของบอสอะไรอย่างนี้ แต่ค่า haste เนี่ยมันคืออะไรนะฮะส่วนใหญ่ status มันก็ตรงตัวหมดเลยแต่ค่า haste มันคืออะไรนะคำถามเกิดขึ้นไปมาก ค่า haste บวกและ haste ลบนะฮะค่า haste เนี่ยมันมีผลนะให้ให้ว่ามันเป็นค่าความพิศวาสอะพูดแบบภาษาบ้านๆแบบเกมเกียนก็ เอ่อค่าเรียกตีนบอสอะก็คือว่าให้บอสมันสนใจแค่เราซึ่งค่า haste เนี่ยถ้าให้พูดกันตามหลักจริงๆนะมันเหมาะนะกับสายแทงนั่นเอง นะเพราะฉะนั้นสายอื่นๆเนี่ยที่ไม่ต้องการให้บอสมาตบมาตีเรานะฮะก็ต้องใส่ลบ haste นะต่างกับแทงที่ต้องพยายามบวก haste นะเพื่อให้ haste สูงกว่าเพื่อนนะเพราะการ spam skill ต่างๆเนี่ย นะบางทีเนี่ยสายอื่นเนี่ยมันเป็นการเพิ่ม haste ให้ตัวเองจำนวนมากอย่างเช่นไฟนง final อะไรเงี้ยนะไอคอสเฟียอะไรเงี้ยนะมันเป็นการเพิ่มนะการ buff ต่างๆนะวอลคายเอ่อไฟนรกอะไรก็ว่ากันไป berserk อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นการเพิ่มค่า haste ให้ตัวเองเพราะฉะนั้นค่า haste เหมาะกับแทงเป็นอย่างมากนะซึ่งผมก็เคยเกริ่นไปแล้วว่ามันไม่จำเป็นต้องทำให้ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเกินนั้นหรอกนะฮะอะไรประมาณนั้นเนาะก็เพราะว่าแทงเนี่ยตัวแทงเองก็มี skill ที่ว่าเพิ่มค่า haste ให้ตัวเองเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นมีสัก หกสิบเจ็ดสิบ นะที่เหลือมันก็เพิ่มให้มันก็ทะลุร้อยไปของมันเองอะนะไม่มีอะไรมากเนาะค่า haste มันก็ประมาณนี้ นะฮะ โอเคนะก็ขอฝากอีกเรื่องหนึ่งแล้วกันสำหรับการใช้บอร์ดนะฮะการใช้บอร์ดต่างๆเนี่ยบอร์ดเอาไว้ซื้อขายนะอันนี้ก็สำหรับมือใหม่เลยนะฮะ อันนี้ก็เป็นนะของที่ผมเอามาลงขายนะขายไม่ค่อยออกหรอกนะฮะตอนนี้ก็จะเป็นหน้าตาของการหาซื้อเนาะซึ่งเอาจริงอ่ะเกมเนี้ยผมว่าสายแฟชั่นเยอะมากและมือใหม่อาจจะยังไม่รู้ว่าวิธีการค้นหาแอปแอปนั้นนะฮะมันรู้แต่ชื่อแต่พอเรากด ซื้อนางิอย่างนี้นะฮะอ่ะซื้อนางิ ปึ๊บ กดค้นหาปั๊บ ไม่พบ item ซึนางิเป็นเสื้อกล้ามนะฮะที่ว่ามันดูสวยๆอะนะทำไมถึงไม่พบนะเพราะการที่แบบ เรามาค้นหาโดยการเอ่อใส่ชื่อ item เนี่ยมันจะเป็นการดึงเอาของ drop นะเป็นการดึงแบบ status ที่ไม่สามารถ trade ได้นะฮะก็เกมนี้จะมีแบบ trade ได้กับ trade ไม่ได้นะ trade ไม่ได้ก็จะเป็นพวกของ drop อะไรต่างๆของสร้างในร้าน blacksmith เงี้ยมันจะ trade ไม่ได้ นะแต่แน่นอนแล้วมันก็แยกนะระหว่างรูปแบบของเสื้อผ้ากับ status เสื้อผ้าเพราะฉะนั้นไอ้วิธีการค้นหาที่เห็นอยู่ข้างล่างเนี่ยถ้าเกิดเราใส่เป็นชื่อ item เนี่ยมันจะเป็นการหาของ drop ชิ้นนั้นๆนะก็คือว่าจะเป็นชื่อ ของซูนางิแล้วก็เป็นรายละเอียด status แบบ drop นะแต่ถ้าเราเปลี่ยนปุ๊บเป็นรูปทรง นะรูปทรงรูปทรงก็คือแอปนะไม่มีอะไรมีแค่นี้แหละแล้วก็กดไปกดค้นหาขึ้นมาอื้อเลยนะจะสังเกตเห็นว่าชื่อมันไม่ใช่ชื่อซูนางินะมันจะเป็นปีกแห่งสวรรค์นู่นนี่นั่นแล้วก็มีอะไรเงี้ยนะแล้วแล้วก็รูปแบบนะก็จะเป็นของซูนางินะวิธีการดูก็ สมสมมุติว่าบางคนแบบไปหาชุดใส่ เอ๊ชุดไอ้นี่มันชื่ออะไรวะเรากดเรากดที่รูปเสื้อเล็กๆเนี่ยนะฮะแล้วก็กดที่ตัว แสดงตัวอย่างทางขวานะมันก็จะมีชื่อขึ้นนะฮะ ก็สามารถเอาไปค้นหานะกดรูปแบบด้วยนะฮะ โอเคนะเรื่องอื่นก็เป็นเรื่องเลือกสีนะฮะส่วนที่มีก็คือเอ่อสีสีดำเอาเอาตัวที่มันมี เอ่อสีอยู่ตรงสีนะก็คือ เกมนี้นะไอของต่างๆสามารถใส่สีได้สามสีนะซึ่งจะแตกต่างกันไปว่ามันอยู่ตรงไหนแบบไหนอะไรยังไงเราก็ต้องไปหาข้อมูลนะหรือว่ากดเข้าไป search ดูว่าอ๋อสีเขียวมันอยู่ตรงนี้เหรอสี อ๋อสีส่วน C มันอยู่ตรงนี้เหรอนะฮะเพื่อที่ว่าจะได้ทำการเลือกแล้วเราก็จะสามารถเลือกซื้อได้ซึ่งถามว่าอันนี้มือใหม่ คือมือใหม่บางคนเขาก็ เติมมาแล้วก็อยากแต่งตัวแค่นั้นนะไม่ได้ต้องการความโหดตรงนี้ก็น่าจะช่วยนะได้นิดนึงโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะก็พูดยาวมาสักพักหนึ่งแล้วนะก็ใครมีคำถามอะไรหรือผมพูดผิดพลาดอะไรไปเนี่ยนะฮะก็ต้องกราบขออภัยจริงๆนะคอมเมนต์ติเตือนกันได้ข้างล่างเนาะหรือว่าใครอยากให้ผมนะตอบคำถามอะไรอีกนะก็พูดได้นะให้ผมอยากให้ผมทำคอนเทนต์อะไร ก็ลองบอกกันมาได้ นะฮะ โอเคสำหรับวันนี้ผมไมค์ dislike40 ต้องขอตัวลาไปก่อนนะแล้วเจอกันใหม่นะ บ๊ายบายครับ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเด้อ บ๊ายบายไหนเนี่ยบ๊ายบายนี่บ๊ายบาย